เลือดสามหมื่นหกนะฮะ ดูเลือดไม่ขึ้นอยู่นะฮะ <laughs> ไม่พอนะฮะ โอ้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  ขอเดินออกก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเราจะบางไป ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ ROV Garena Thailand นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Fennik นะครับ ก็เป็นสายฟาร์ม carry นะฮะ skill เขาค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ว่าจะ ulti หรือ skill อื่นๆนะครับ เดี๋ยวไปพูดในเกมก็ได้นะฮะ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะโหดมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับ Fennik ตัวนี้นะฮะ จากที่ลองเล่นมานะครับ ผมว่าเด็ดนะฮะ แต่ต้องใช้เวลาในการฟาร์มสักเล็กน้อย หรือหน่อยนึงนะครับ ก็ แต่มันก็ได้เรื่องอยู่นะครับ ก็ทีมของเรานะครับ เนาะมี tank มี damage ผมว่าพร้อมเลยนะฮะ ส่วนทีมของเขานะครับ ก็มียอน นาตาย่านะครับ โอมา <laughs> นาคอสนะครับ แล้วก็สนิท นะฮะ เรียกผิดก็ขออภัยนะครับ โอเค ก็อาจจะรอนานสักหน่อยนึงฮะ skill ที่ผมเอามานะครับ ก็เป็น skill ฟาร์มนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ของที่ออกก็เดี๋ยวผมเข้าฟาร์มเลยแล้วกันเนาะ Hunter Crossbow นะครับ Let's go โปรแกรมที่ผมใช้เล่นก็คือ Nox นะครับ ไม่ได้เล่นในโทรศัพท์มือถือแต่อย่างใดนะฮะ ก็ผมขออัพ skill นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะลองดูว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะ skill นี้นะครับ เราต้องปล่อยให้โดนเขาหรือ monster นะฮะ ก็จะเป็นการเก็บ stack นะครับ ถ้าเราตีได้ครบสี่ที อย่างนี้นะครับ ก็จะระเบิด stack ทำ damage ความความเสียหายมานะฮะ แต่จริงๆไม่ถึงสี่ stack ก็ได้นะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึงจะระเบิดนะครับ จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ โอเค ผมก็ขออัพ skill สองต่อเลยแล้วกันนะ เอ้า มีคนฟาร์มด้วยเหรอ อย่างนี้ทับหน้าที่ฟาร์มมัน <laughs> อ่า skill นี้นะครับ ก็คือ dash ไปนะฮะ ผมขึ้นบนเลยแล้วกันงั้นนะ นะครับ dash ไปจะทิ้งพื้นไฟนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว นะฮะ อ้าว ได้ kill นะครับ first blood เฉยเลย อ่า เขาได้เขาน่าจะกดผิดนะฮะ หรือไม่ได้ดูนะครับ <laughs> ลักไก่เขาเรียกว่าลูกลักไก่นะครับ โอเค ยิง ยิง อ่ะ รอครับ ระเบิด ตุ้ง อ้าว <laughs> ไม่ระเบิดนะครับ เพราะว่า creep ตีตายก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ยิงสักสามทีแล้วกัน นะครับ อ้าว มันเด้งไปเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยลองให้ดูอีกทีนึง แต่เพราะว่าเป็นตัวที่โหดนะครับ แล้วก็เข้าแก๊งได้ดีทีเดียวนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะฮะ อ่า รู้สึกตรงกลางมีมวยกันเกิดขึ้นนะครับ โอ้ ย้อนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอออก อาวุธที่เขาแนะนำเลยแล้วกันนะครับ อ่า ดาบอันนี้เลยแล้วกัน เท้าไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า เพื่อนเรามานะครับ สามารถวางนะฮะ อันติจะลดความไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็จะช่วยในการแกงได้พอสมควรนะครับ อันนี้ ปั๊บ let's go รอตีป้อมนะครับ คลิกเข้าแล้วเข้านะครับ ไม่รู้ฝั่งเขาไปไหนหมดนะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวผมขอออกรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับ นาคอสไม่มีมานานะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โดยวิธีการเล่นต่างๆ เราก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ยิง ยิง ปั๊บ อ่า ขอออกรองเท้านี้เลยแล้วกันนะฮะ ฟาร์มสักเล็กน้อยแล้วกัน อ่า ท่าของเขานะครับ สามารถแดชผ่านสิ่งกีดขวางได้ค่อนข้างชิลนะครับ ผมว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะฮะ โอ้ย เกือบโดนอันตินะครับ ขอไปเอาเลือดหน่อยแล้วกันนะครับ ปล่อยป้อม <laughs> นิสัยไม่ดีนะอย่างเงี้ย ปล่อยป้อมนะฮะ โอเค เราเสียป้อมไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาป้อมของเขาคืนบ้างนะฮะ Let's go ไปเลยดีกว่า ฟีนิกซ์จิ้งจอกน้อย สายฟาร์ม อัพ skill หนึ่งนะครับ อ่า ไปตีย้อนก่อนดีกว่านะครับ ตรงกลางรู้สึกจะงานหยาบงานหนักนะฮะ ปึ๊บ อ่า ติด stack แล้วนะครับ วางนี่เลย ดักครับผม โอเค ก็ได้ assist ไปนะครับ ป่า ต่อไปผมจะออกดาบดูดเลือดนะครับ มันน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควร ในความคิดผมนะ อ่า เราสามารถแดชอย่างนี้ได้ด้วย ปั๊บ อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะได้ป้อมของเขาแล้วนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ <laughs> โดนหลอยยิง โดนหลอยยิง ป่ะป่ะ เหมือนเขาตีวืดใช่ไหมครับ โอเค ได้เวลาออกดาบดูดเลือดแล้วนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ ออกเป็นดาบตีไว ถ้าเล่นสายซับต้องออกอาวุธฟาร์มก่อนนะครับ จะได้ดูดเลือดด้วย นี่ Let's go ถ้าเราไปแก๊งได้ในช่วงแรกๆนะครับ ก็จะสบายหน่อยนะฮะ ตามนั้นเลย เหมือนป้อมกลางเราจะแย่นะครับ เราได้กลาสด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้เขาไปตีป้อมกลางกันละกัน ให้เขาไปกันนะ เราจะตีป้อมนี้แหละครับ อ่า สามารถเก็บสแต็กป้อมได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ระเบิดใส่ข้างๆ แต่เรารู้สึกจะโดนหนักไปหน่อยนะฮะ โอเค ผมขอออกดาบตีไวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวออกเป็นดาบคี ขาดตังอีกเล็กน้อยนะครับ สามารถแดชมาลัดเพื่อนได้นะฮะ ถ้าใครอยากได้ stack kill นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่รัดได้ง่ายนะฮะ แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเก็บ stack แล้วนะ แต่ถ้าไม่เก็บ stack นี่โดน damage ค่อนข้างแรงเหมือนกัน <laughs> เป็นตัวที่บางพอสมควรนะครับ อ่า โดนสนิทนะฮะ เราตอดไปครับ ปั๊บ หนีบนะฮะ อ่าโอ้ โดน damage แรงอยู่นะครับ ขอดูดเลือดหน่อย ดูอยู่แถวเนี้ยแหละ ออกดาบดูดเลือดทีไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ โอเค ลอยป้อมต่อ กดเพิ่มเลือดเลย รีเลือดไปนะครับ นี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นการเล่นที่สบายๆนะสำหรับ Fennik ฟาร์มแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ ก็ได้ยาวๆ ผมได้ออก ผมได้คีราบคีแล้วใช่ไหม แต่ผมยังไม่ได้ออกนะฮะ ซื้อก่อนเลยแล้วกันโอเค ขออัพ skill หนึ่งต่อแล้วกันนะครับ อ่า มีมังกรนะครับ ปั๊บ เผาก่อนเลยนะฮะ burn เขาเรียก burn นะครับ คีเริ่มแรงแล้วครับ รู้สึกว่านาคอสจะอยู่ข้างล่างนะฮะ นาคอสหลอยป้อมเราอยู่นะครับ อ๋อ ตายไปแล้วนะครับ พวกเรานี่โหดจริงๆนะครับ โอเค ดัน นี้เลยละกัน อ้าว มีคนไม้ฆ่านะครับ อย่างนี้ ยังได้อยู่นะฮะ ชึบ ผมเล่นนี่ อย่างก็ ตัวแทง <laughs> ตามนั้นเลย บูบูเก็บบูครับผม แต่เพื่อนก็ได้นะฮะ เราใจดีเสมอครับผม ดอทไป ดอทไป นาตาย่ามานะครับ ก็พยายามอย่าเข้าเป็นตัวแรกนะฮะ เดี๋ยวเราจะหยาบนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ยิงสักสามสแต็กแล้วก็เดินออกก็ได้นะครับ ถ้าเลือดเขาเหลือน้อยนะ เดี๋ยวเขาเขาก็ไปเด้งตายเอาเองนะครับ นะฮะ ประมาณนี้ อย่างนาคอสเด้งเข้ามาเห็นไหมฮะ เราก็ โอ๊ย ดูดเลือดก่อน <laughs> เราก็ดูดเลือดก่อนครับ จังหวะนี้ นะครับ ดูดเลือดเฉย เดี๋ยวนะ ไปดีกว่านะครับ รู้สึกว่าท่าจะไม่ดีแล้วนะฮะ โอเค ขอดูดเลือดยาวๆเลยแล้วกันนะครับ รีเลือดด้วยนะฮะ การพลาดนะครับ การยืนหน้าป้อม หรือหน้าฐาน เป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างมากนะฮะ โอเค บิงไป อ่า ให้เขาไปบวกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าหลังเอา ขอออกดาบนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มคีเรตนะฮะ ก็ใส่ skill แรกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็เด้งตายนะฮะ เป็นการต่อสู้ที่ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ burn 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 เรียบร้อยครับผม ก็ ในจังหวะนี้ก็ ตีดูดเลือดไปครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า นาคอสนะฮะ รู้สึกป้อมบนเราจะแย่นะฮะ อ่า ไม่เป็นไร เรายืนบวกได้นะครับ เรามีดูดเลือด <laughs> เราตีเลือดเราไม่เข้าเลย คือทีมไอ้ตัวนี้ผมว่าขี้โกงนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะครับ ศึกษากันต่อไป สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กับ Fennik นะฮะ จะเปิดป้อมไหมครับ ไป เรียบร้อยนะครับ ลอยป้อมต่อไปไหม ถ้าจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอามังกรต่อแล้วกัน นะฮะ ชีวิตนี้อยู่กับการฟาร์มนะครับ สนิทฆ่าพวกเราไปแล้วนะครับ กลางแมป เรียบร้อยนะครับ ไปต่อนะ ข้างบน โอเค ขอตีกลางหน่อยแล้วกัน แวะไปทั่วนะฮะ อ่า ของที่จะออกต่อไปนะครับ ขอขายนี่เลยแล้วกัน รู้สึกว่าของฟาร์มจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อยากได้เป็น อ่า เกาะเกิดมากกว่านะครับ จังหวะนี้ น่าจะดีแล้วล่ะ อ่า เอาบาลอนนะครับ ลิงยักษ์ เลือด สามหมื่นหกพัน นะฮะ ดูดเลือดไม่ขึ้นอยู่นะฮะ <laughs> ไม่พอนะฮะ โอ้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  ขอเดินออกก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเราจะบางไปนะครับ อ่ะ ขอย้อนอย่างเงี้ย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ บัฟลิงยักษ์ บัฟบาลอนนั่นเอง นะฮะ โอ้ เลือดเด้งดีนะฮะ อ้าว กลางมีมวยฮะ มีสังเวียนเกิดขึ้นนะครับ นาตาย่าครับ หลอยตัวบางครับ เราเก็บตัวบางไปก่อนเลย มา อ้าว เขาหลุดแน่นอนครับ อย่างนี้ ทรงนี้ ลักไก่ไปครับผม ผมขอเอาเรดบัฟแล้วกัน ปั๊บ แวะสักนิดนึง อ่า น่าจะได้เกาะเกิดแล้วนะครับ Let's go อันนี้ก็สบายแล้วฮะ ไปไปไป เดี๋ยวขึ้นเอ็นเลยดีกว่านะครับ ดูทรงแล้ว เขาน่าจะไม่สู้แล้วนะครับ อ่า ตีป้อมครับ ปึ๊บ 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 วางไปฮะ อันติ สโลว์สักนิดนึง เพื่อให้เพื่อนนะครับ ยื้อเวลาเพื่อน ปึ๊บ สโลว์อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสลิดจะเกิดไหม ไม่เกิดแล้วนะครับ น่าจะได้อยู่ แฮชแท็ก ปึ๊บ อ้าว ย้อน ย้อน โอ้ ย้อน ขอหนีย้อนก่อนนะครับ ผมว่า ย้อนแรง ย้อนแรงนะฮะ เราหลอย ครับผม ดูดเลือดต่อครับ จังหวะนี้ อ้าว เพื่อนฮิวเลือดให้เรานะครับ โอเค ขึ้นป้อมครับ ยาวไป เกมนี้น่าจะ ชิวๆ <laughs> มีกราก <laughs> มีกรากขึ้นหลังด้วย เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวฟีนิกซ์เราก็จบเกมได้ไม่ยากนะครับ ก็เป็นตัวที่ฟาร์มได้ดีทีเดียวนะฮะ แต่ผมว่าออกดาบดูดเลือดน่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยทั้งในการฟาร์ม หรือทำอื่นๆนะฮะ ได้ดีทีเดียวนะครับ โอเค สำหรับกำลังเคลียร์สนามแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ส่วนราคาฟีนิกซ์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรในบัตรเครดิตก็ตามนี้เลยนะฮะ ค่าเงิน skill ก็ข้างหลังเนาะ ถือว่าเป็นตัวที่เท่ในระดับหนึ่งแล้วฟาร์มได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น carry นะครับ อย่าเข้าไปบวกก่อนนะฮะ เก็บ skill สองไว้หนี นั่นค่ะ นั่นแหละคือหลักการของ Fennik นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ See you again ครับผม